สานฝันกับมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ สนับสนุนโดยโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่
เด็กชายชนะ นนทะวัฒนวันตา หรือน้องจ๊ะ ปัจจุบันนี้อาศัยอยู่กับคุณพ่อ ส่วนพ่อนั้นก็ไม่มีอาชีพที่แน่นอน รายได้ก็เพียงแต่รับจ้างทั่วไป ได้วันละไม่กี่สิบบาท น้องจ๊ะเป็นเด็กเรียนดี ขยัน ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุด ชอบช่วยเหลืองานโรงเรียน น้องจ๊ะจึงเป็นที่รักของเพื่อนๆ สภาพบ้านที่อยู่อาศัยในปัจจุบันนี้ ก็เป็นเพียงบ้านไม้ชั้นเดียว ในสภาพเก่าและแทบจะทรุดโทรมลงเต็มที ส่วนเสาบ้านก็ได้รับบริจาคมาจากทางวัด หลังคาที่พอกันฝนกันแดดก็เป็นสังกะสี หลังจากเลิกเรียนทุกวันก็จะมาช่วยพ่อทำงานบ้านทุกอย่าง หากใครๆมอง อาจจะดูเหมือนกับเป็นความรับผิดชอบ แต่เด็กผู้ชายคนนี้ก็สามารถที่จะทำได้โดยไม่เกี่ยงงอน ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะไปหาเก็บผักจับปลาเพื่อมากินพอประทังชีวิต หากวันไหนโชคดี ได้ปลามามาก ได้ผักมาเยอะ ก็จะนำไปขาย พอได้เป็นเงินค่าขนม อนาคตอยากที่จะเป็นตำรวจ ความฝันของน้องจ๊ะจะเป็นจริงได้หรือไม่ ขอแต่เพียงวันนี้สำเร็จการศึกษาก็ดีใจแล้ว
มูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ โดยคุณเจริญสุขกิจอิทธิ ประธานมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ ขอมอบทุนสำหรับคนดีที่มีโอกาส เป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาท หากท่านพบเห็นคนดี คนขยัน แต่ด้อยโอกาส ทางมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ ยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม
ครับผมมีความยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือสังคมครับ
สนับสนุนโดยโสมเกาหลีตังกุยจับ ตราแปรงสีฟันคู่